จำผิด โอ้ย
แม่วันนี้กับข้าวนี่แซ่บแซ่บ
โอ้ยแซ่บก็กินไปสิได้อ้วนได้พี่น้ำเขา อ้าวสั้นมากแล้วบ่ลูก
อ้าว
เนี่ย ข้าวในน้ำของเฮานี่มันบ่งามเลยเด้อลูกมันบ่เต็มเม็ดเลยเนี่ย
โอ้ยเมียเขาในนาเฮานี่มันขาดปุ๋ยตัวเมีย
สิคาดปุ๋ยได้จังได้กระตาเครียดนะเอาควายไปปล่อยอยู่นาเป็นคอกเลยขี้มันก็ตกอยู่หั่นน่ะเบิดนะ ปุ๋ยย่างดีเลยเด้นะ
โอ้มันบ่พอดอกมันต้องไปซื้ออยู่ตลาดมาเพิ่ม
โอ้ยมันก็ไปซื้อติล่ะ
ข่อยนั่นไปซื้อได้อยู่เมียแต่ไผล่ะสิเป็นคนออกเงิน
มึงนั่นล่ะผู้ใดสิออก
ข่อย
เออ
สิเอาเงินใส่เมียเงินข่อยนั่นให้เมียเบิดสู้บาทสู้ตัง
โอ้ยอย่าเถียงกัน เอา1,000เอาไปซื้อมา
ได้จ้า ไปกันเถอะเมีย
ฝ่าไปฝ่ามาเด้อเขากระทาปุ๋ยอยู่ได้เนี่ย
อือ
เฮ้ย ยังล่ะ
เอาให้หยอกแน่เห็นว่ากระได แม่ค้าคนสวยจ้ามื้อนี้ขายดีป่ะจ๊ะ
ก็ขายดีซุมือนั่นล่ะ ที่ขายบ่ดีก็ย้อนเจ้านี่ล่ะ
โอ้ยเห็นว่าผู้งามก็ให้หยอกแท้ คือว่าจังซี่ข่อยสิมาซื้อปุ๋ยเนี่ยไปใส่เขา
เขาเจ้าเป็นหยังล่ะ
เอา เขาก็เป็นเขาตัวเนาะ
ก็ฮู้อยู่ว่าเขามันเป็นเขาแล้วมันเป็นแบบใด
อ้าวเขามันก็เป็นแบบเม็ดนี่ล่ะ
โอ้ยข่อยหมายถึงว่าข่อยมันเป็นอีหยังมันเป็นโรคอีหยังใบตายใบแห้งใบเหี่ยวใบสั่นใบยาวข่อยสิได้เอาปุ๋ยให้ถูกสูตร
อ๋อคือจังซี่เขาข่อยนี่มันบ่งาม
ข่อยบ่งาม
เขาข่อยบ่งามบ่แม่นเจ้าบ่งามเจ้างามอยู่แล้ว
เขาบ่งาม
อือ
เอาสูตรแบบใดสูตรแบบเร่งด่วนหรือว่าสูตรธรรมดา
เอาแบบเร่งด่วน
เร่งด่วนมันบ่
ครับผม
โอเคเดี๋ยว นี่เลย
อะไรอะ
เอาสูตรนี้เลย เขาเอิ้นว่าสูตรพลังมาใหญ่เร็วทันใจ แถมเขาพร้อมยังงามบักคักเลย
สูตรพลังงา
แมน
ใส่ขาวแล้วเร็วทันใจต้นกระงาม
แมน
กระสันข่อยเอาถุงนี้ละ
โอเค เอา
คันเกิดว่ามันดีนั่นข่อยสิมาซื้อใหม่เด้อ ไปก่อนเด้อ
อุ้ย
เมย์เอ้ย ไอเอาปุ๋ยมาเด้อ
ไอ้จะลืมเอาปุ๋ยไปใส่ในนาเข้าเด้อ เดี๋ยวค่อยเก็บผักก่อน
จ้า ปุ๋ยพลังมาก คันเฮาเอาไปเบิดกระสอบนี่ มันสิเปลืองบ่วะ อาสันเอาไปหน่อยเดียวพอ สำนีขนาดที่พอมั้ง พลังมาอยู่แล้ว ดีเท่าวะ
ไอ้สนอยู่ใส่นี่นะ
อยู่
โอ้ย ร้อนเข้าหม้อเข้า หม้อแกงเข้าเนาะ ไปอย่างบ่นี่นะใส่น้ำปลาเบิ่งวะ คาดเป็นอย่างวะ ค่าน้ำตาลดิน้ำตาลอยู่ไหนวะ น้ำตาลอยู่ได้ ของแซ่บเนี่ย ก็บ่มีอีก นี่บอกว่าไอ้ส่วนซื้อมานะ ใส่ แซ่บมาเนาะ ปิ่ม เออ แซ่บแล้ว ไอ้โซนกับข้าวอยู่หาข้าวนี่เด้อ เออไอ้โซนเดี๋ยวค่อยตามไปวัดกับอีแม่เด้อเดี๋ยวจะกลับมากินข้าวเฮียงน้ำกินข้าวเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาปุ๋ยใส่นาข้าวหอมเด้อล่ะ
จ้าเดี๋ยวอ้ายจะกินเบิดเลย
จ้า
โอ้ย กินข้าวผู้เดียวอีกแล้วนี่ กินเบิดนี่ละ ป้า แซ่บจังวะ อู้เขาหอนๆเลยวะ โอ้ โอ้หอน
แม่ ป่านนี้ ไอ้โซนเราไปไหนนี่นะ บ่เห็นมากินข้าวอยู่บ้านหลายชั่วโมงเลยนี่นะ
เออนั่นติล่ะนี่มันก็บายเหรอได้ไปเห็นมันล้มมากินข้าวเลย มันผิดสังเกตได้เนี่ย
การขนมแม่ค่อยก็เป็นห่วงเราหลายหลายนี่นะ มาจากเทีย
เอาไอ้เล่มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
จะมาเก็บเงินค่าหวยกับค่าปุ๋ยไอ้ส้นนี่ล่ะ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั้นนะ
แม่เม
อย่าง
ไอ้ส้นผัวเจ้าไปใส่นี่
จากแล้วมันก็ผิดสังเกตตั้งแต่มันไปซื้อปุ๋ยอยู่ตลาดมาแล้วละ นี่มันก็ขยันหลายไปใส่ปุ๋ยอยู่นานมันก็ไม่เห็นมากินข้าวบานหลายชั่วโมงแล้วนี่นะ
ไปหน้าไปเฮ็ดหยังล่ะ
เอ้ามันก็เอาปุ๋ยไปใส่นาตัวเนาะ
เอ้า เราไผเอาถุงปุ๋ยมาวางไว้หมองนี้ล่ะ
ไหน ถุงปุ๋ย ปุ๋ยก็อยู่นี่เด้ล่ะ แล้วหุงน้ำตาลอยู่ไหนแล้วปะนี่นะ อย่าบอกเลยว่า มันคือรสเดียวกันแล้วปะเนี่ยนะ ฮะ หรือว่า ตายแล้ว ไอ้สอน โอ้ย หยัง มันที่มืดแล้วก็บอกว่าหากินข้าวเที่ยงเหรอเนี่ย
โอ้ยไอ้บ่อยากรอเขาเที่ยงพลังอายยังเหลือหลายอยู่
เฮ็ดจังไดล่ะเลยาพลังมันยังหลายอยู่เลยเนี่ย
สงสัยน่าจะเที่ยงคืนพุ่นละแม่
โอ้ยตายแล้วเที่ยงคืนนี้น้ำมันจะบ่ท่วมนาหมดพอดีบ่นะ
บ่ปุ๋ยสูตรพลังมา ของเขาดีอีหลี
เออแม่นบ่แม่ อุ้ย
กล้วยหนึ่งโต ปีนี้ก็มีสองโตแล้ว ปีหน้าได้โต พอดี คือหมู่นี่
เพื่อนไหนเพื่อน
เอามึงมายืนนับงัวนับควายเองอยู่นี่ ก็มีอยู่อย่างเดียวสิเวทหยังซั่น
มึงไปหาจีบสาว หาผู้สาวมาเลี้ยงซอยมึงไง
เว้าเรื่องผู้สาว สภาพหนังหนากูจังสิ ไผสิมาสนใจกู
โอ้ยคิดหลายแล้วสาวดานเด้คุ้มมันแกล้งนั่น
สาวดา
เออ
สาวดาเพิ่นก็ งามคักโพดเว้ย เพิ่นก็งามเลิศเลอ perfect ปานนั้น จังกูนี่ เขาบ่สนใจดอกเพื่อนอายเขาอะ
มึงบ่ต้องอายมึงบ่ต้องอาย เฮฟวี่อยู่แล้วเพื่อน เดี๋ยวกูพามึงไปหน้าด้าน
เฮ้ยกูว่า หน้าด้าน
เออ
เอาจังซั่นเลยบ่วะ
ไปเลยวะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ย ฮ้อนเนาะเอื้อย
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้โอ้ย ฝนสิตกบ่นี่โอ้ย เออ เดี๋ยวเฮากินข้าวแล้วนะ เฮาจะไปเบิ่งน้ำในนาเนาะ แล้วนะ เฮาไปหาไข่มดแดงกินกัน
เออจังสั่นแน่เป็นแต่แซ่บไปไปไป
ไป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 
ใช่
โอ้สาว ยังกินเนาะมันเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
อ้าวอ้าย ไปทางไหนมาทางไหนล่ะ มามามากินข้าวนำกัน
เฮ้ย เอา มาไหมหมอ พี่
โอ้ย เป็น กูโสโครกโสมมกูก็บ่สดลวดเด้อเว้ยเฮ้ย
มาเถอะอ้ายบ่ต้องอายดอกมากินข้าวนำกันมามามา
มานั่งก่อนจ้ะ มามา
จัด
นั่งก่อน
อ้ายคือไปนั่งไก่ป่านนั่นขยับเข้ามาอีก
เอาอย่า
ทำส่งอายนั่น บอกตัวกูพังมาหน้าด้านนี้
อาจจะกิน
ขอกินเลยเด้อ
กินโลดกินโลด
จำผิด
โอ้ย โอ้ จำผิด ถ้าสั้น คำนี้ กินเองหมอ
เอ้ยดา เอ้ยดาตื่นเราไปนี่ ที่พ่อบอกว่าให้ไปเลี้ยงควายนำกัน มึงเข้ามาในบ้านกูได้จังไหนนี่ เดี๋ยวเหอะมึงตายมึงตาย ใส มึงออกมาเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงบ่ออก กูสิยิงมึงเดี๋ยวนี้ละ
เดี๋ยว ขออนุญาตแล้วขออนุญาตแล้วอย่างนี้โอ้ย
นั่นมันไอ้ปอดบ่แม่นติ เอ้า เอ้ยดาเอ้ยดา นั่นแม่นไอ้ปอดบ่นี่เพิ่นไปจังไหนมาจังไหนมันมีหยังกันเจ้าออกมาเว้ากันเดี๋ยวนี้เลยเพิ่นเข้าทางไหนมาทางไหนไปทางไหนออกประตูหน้าประตูหลังออกมาเว้า
โอ้ยอหย่างของเจ้านี่อหย่างล่ะ
นั่นไอ้ปอดบ่แม่นติ เพิ่นเข้ามาในห้องเจ้าได้จังไหน
โอ้ย สร้างแล้วถอ แล้วเขาเพชรจังสี่น่ะตั้งแต่เรามีครัวอยู่ตัวเดียวน่ะ โอ้ย ไปอาบน้ำกันดู
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ย มีควายอยู่โตเดียว ตอนนี้เรามีควายอยู่20โต20โต ป๊าด มันจักปีมาแล้วนี่